ผมใจผมเชียร์สิ่งนี้นะครับอาจารย์ธนัท
ว่ายังไงครับ
ผมชอบมาก
โอ้โห
ตำนานผีกะ
อย่ามาทางนี้ลูกอย่ามาทางนี้คงมีพระ
ผีกะเป็นผีพื้นบ้านทางภาคเหนือ
โอ้
ผีพวกนี้จะมีลักษณะคล้ายผีปอบ
โอ้แล้วแกยิ้มมาทางนี้ด้วย
คือเข้าสิงในคน และชอบกินของสดคาว
โอ้โหเสียดายลูกเสียดาย
คนที่เลี้ยงผีกะเป็นคนที่มีวิชาอาคมเล่นคุณเล่นของ
พุทธังรัตนัง
ผีกะจะถูกเลี้ยงไว้ในหม้อดิน
ตลกโตย
โดยมีผ้ายันสีขาวปิดปากหม้อไว้ โดยจะวางไว้บนเพดานบ้าน เจ้าของจะเซ่นผีกะด้วยไข่ดิบวันละฟอง
อย่ามาทางนี้ ชอบใจปรบมือได้นะครับทุกมีเกียรติครับชอบใจปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องได้นะครับ
ยิ้มไปด้วย สวยมาก
ปรบมือครับพวกเราปรบมือครับ
สวยมาก
โอ้โหพระเจ้าพระคุณลุนช่อง
เสียงดัง เลิศ
โอ้โหครับ เป็นอะไรที่อึ้งมากครับสีเหลือง
เสียงดัง
อย่าแผ่ว
ปรบมือหน่อยครับ
สวยมาก เลิศ เสียงดังกว่านี้ สวยมาก
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงหน่อยครับ
สวยมากสวยมากเลิศ
วันนี้ขอระดานมาเต็มนะครับ
กดลุก